ตรงนี้รากเขาไม่ได้เสียหายนะแต่ว่าโคนพี่น้อง
สียดาย แต่ว่าโคนเนาะ
อันนี้คือโคนเน่าแต่รากเราไม่ได้เน่าเพราะหัวเราอะไอตัวเนี้ยมันทนอยู่แล้วแต่ว่าเชื้อมันอยู่ที่ดิน
ที่ไล่ถอนมาก็อย่างนี้เนี่ยคือโคนเนี่ยเน่า
โคนเน่าแต่รากไม่ได้เน่า
ใช่
นะแต่ถ้ามันมีเชื้อฝังมากับท่อนพันธุ์แสดงว่ารากมันจะเน่าพี่โอ
ครับ
แต่ถ้าเชื้อไม่ได้ฝังมากับท่อนพันธุ์เนี่ยนะ มันจะเน่าที่โคน
ใช่
ที่คอดินเขาเรียกว่าโรครากเน่าคอดิน
ครับ
แต่ถ้าว่าโคนเน่าโคนไอ้รากเน่า รากเน่าเนี่ยมันมาจากเชื้อที่มากับ พันธุ์กับพันธุ์ที่เราไม่รู้พันธุ์แล้วเขาเอามาขายให้เรา มันจะเน่าที่ราก ถอนปุ๊บ หัวไม่มีเลยแต่ต้นนี้สวยงามมากอันนั้นคือเรียกว่า ไฟทอราฝังมากับลำต้น แต่ลักษณะอย่างนี้นะพี่น้องเป็นโรคเน่าคอดิน
ที่
ที่มันมีปัญหาที่ดิน
ดิน ยืด ครับ
ของท่านดังนั้นพอมีปัญหาปุ๊บถอนแล้วเอาจอบเปิดเลยเปิดเจอแสงแล้วก็เอาบัวครับต้องซื้อบัวนะไม่ซื้อบัวก็ เปิดไอตัวฉีดอะ
ใช่
เป็นเม็ดเม็ดใหญ่หน่อย
เม็ดใหญ่ ฉีด
รดลาดเขาเรียกรดลาดนะ
ฆ่าเชื้อไว้
ทำลายเชื้อตรงนั้นเลยนะอันนี้ไม่ต้องรักษาครับรักษาไม่หาย เกิดจากดิน ต้องดูนะฮะพี่น้องต้องดูสองอย่างนะครับต้องดูสองอย่างว่ามันเกิดจากดินของเราหรือว่าเกิดจาก เชื้อที่เอามาปลูกจากท่อนพันธุ์ ถ้าเป็นท่อนพันธุ์ รากจะเน่า หัวจะเน่า เขาจึงเรียกว่ารากเน่า
ครับ
แต่ทีนี้ภาษาไทยชอบให้มันพูดสละสลวยคล้องจองกันโรครากเน่าโคนเน่ารวมกันเลย
รวมกัน
จริงๆมันก็คือเชื้อตัวเดียวกันแต่นี้เราต้องแยกสาเหตุมันเกิดจากอะไร
ค่ะ
มันเกิดจากเพาะพันธุ์มันไหม ถ้าอย่างนี้ไม่ใช่พันธุ์มัน นะถ้าอย่างนี้ไม่ใช่พันธุ์มันถ้าอย่างนี้คือจากไหนเป็นที่คอดิน
จากดิน
เป็นที่ดิน
เนี่ย
เป็นที่คอดินเห็นไหม เป็นที่คอดินนะ ที่คอดิน
นี่ไงคะ
โคนดินนั่นเอง
นี่นะ
เปื่อย
ใช่
ที่คอดินอันนี้เขาเรียกว่าโคนเน่า
เลย โคนเน่า
โคนเน่าคอดินเขาเรียกโคนเน่าคอดินมันเน่าเขาจะเรียก
คอดินคอเน่า
ครับ
รากเน่า รากเน่าอันนี้รากนั้นไม่ได้เน่า
ค่ะ
ใช่
แต่โคนมันเน่า
แต่โคนเขาเน่า
แต่ในเมื่อโคนเน่านั่นคือเขาตัดวงจรละตัดเสบียงแล้วไม่ให้ ไออาหารไปเลี้ยง
ไปเลี้ยง ค่ะ
แล้วไม่ให้น้ำขึ้นข้างบนอันนี้คือนี่เลย
ครับ
เขาตัดเลย
ระเบิดสะพานทิ้งเลย <laughs> อันนี้เขาเรียก
ระเบิดสะพาน
ลูก
รากไม่เน่า
รากไม่เน่า
ยังสดชื่นอยู่
ค่ะแต่เราเห็นอาการ
ใช่
ใช่
แล้วเรา
ครับ
อย่างนี้
ก็เลยเอาออก
สันนิษฐานว่ามาจากไหนมาจากดินของเราเอง
ครับ
แต่ถ้ามาดูแล้วโคนไม่มีเน่าแต่มาเน่าที่รากแสดงว่ามาจาก
จากเชื้อ
ต้นพันธุ์